ปัญหาคืออะไรจ๊ะ ไม่มีปัญหา
ได้มากราบหลวง
คนส่วนใหญ่เข้ามาเพราะมันมีปัญหานะ ใครพามา
เคยมาบวชแล้วหลวงพ่อ
หนูพาแม่มา
เคยมาบวชแล้วเหรอ เธอแม่เธอเหรอ
ได้
ใช่
แม่เธอบวชอยู่เหรอ
ไม่เป็นแม่ที่เคยมาบวชที่นี่
อ๋อเป็นเพื่อนกัน
รุ่นเดียวกันที่เคยมาบวชด้วยกันครับ
อ๋อนี่เธอเคยมาบวชแล้วเหรอ สาธุไล่ไงต่อ
ก็ไม่มีอะไรก็ขอพรหลวงพ่อ
เธอจะไปทำอะไร
ไม่ทำอะไร
ไม่ขอพรจะไปทำอะไร ไปทำมาหากินไป
อ๋อ ก็คือเกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับ
ตอนนี้สุขภาพเธอเป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่าขอ บารมีหลวงพ่อคุ้มครอง
ไม่มีพูดง่ายไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีปัญหาไม่มีอะไรทั้งสิ้นอยากจะมาเพิ่มบุญบารมี
ใช่ใช่
เธออยู่ที่ไหนนะเวลานี้
ทีนี้
อยู่ที่ไหนนะ
อังกฤษ
เอาเธอเพิ่งกลับมาจากอังกฤษเหรอแล้วจะอยู่กี่วันกี่เดือน
วันที่15 มีนาคม
15กลับไปอังกฤษละสาธุ เทวดาทั้งหลายประทานพรด้วย ขอให้ชีวิตมีแต่สิ่งที่เป็นมงคลมีเงินมีทองร่างกายแข็งแรงได้พบคนดีได้เจอสิ่งที่ดีงามเป็นบุญเป็นกุศลเทพเทวดาทั้งหลายให้ช่วยเหลือปกปักรักษาให้ได้โชคได้ชัยให้ได้งานให้ได้เงินดีที่สุดให้ได้เจอคนที่เป็น สิริมงคลให้มีแต่ บุญบารมี พ้นจาก สิ่งอัปมงคลทั้งหลายทั้งปวงได้เข้าสู่การพ้นทุกข์บรรลุธรรมด้วยเถิด สาธุสาธุ
หนูจะบอกหลวงพ่อว่าหนูฝันเห็นหลวงพ่อ
เธอฝันถึงฉัน
ใช่ที่หนู
ด้วยเหตุผลอะไร
ไลน์มาหาแม่หมูแล้ว
กี่เดือนละกี่ปี
ไม่ถึง2 อาทิตย์
2 อาทิตย์เหรอในฝันมันมีคำพูดว่าอะไรบ้าง
หนูฟังหลวงพ่อเป็นเทศสอนหนู เนี่ย
ในฝันก็เป็นคำพูดที่หลวงพ่อพูดเนี่ยก็จะเป็นการเทศสอนมากกว่า
แล้วทีนี้หนูก็ รับฟังแล้วก็ก้มหน้าแล้วก็ร้องไห้น้ำตาไหล
ซึ้งในพระธรรม
ตื่น ใช่ตื่นมาก็ร้องไห้
จะได้มาบวชยาวเลย
เหรอ
หนูเห็นหลวงพ่อเป็นร่างหลวงพ่ออย่างนี้มาใส่ชุดนี้เลย
เหรอ
ใช่นั่งแบบนี้เลย
ตอนนั้นเธอบวชกี่วัน
ตอนนั้น46 วัน
46 วันเหรอโอ้ก็เยอะเลยเขาไม่เคยเห็นหน้าเขาเลยวะเขาไปแอบตรงไหนวะ
ไม่ใช่หลวงพ่อเขา
ไม่หลวงพ่อจำไม่ได้
หลวงพ่อจำไม่ได้เขากลับไปนานแล้วหลายเดือนแล้ว
อ๋อเหรอ
ที่หนู
ตอนนั้นเธอ
ตอนนั้นที่หนู บวชให้ลูกที่ว่าเป็นนางงามหลวงพ่อจำได้ไหม แล้วก็
ไม่ได้หรอกเยอะคนเยอะ
เออ
เธอจำไม่ได้
แล้วก็ อยู่
แล้วเธอบวชครบ46 วันชีวิตเป็นไง โอเค แล้ว
แล้วหนูก็กลับไปอยู่
ซึ้งในธรรมะ
ก็ตลอดทุกวันหนูก็จะปฏิบัติ
ถือว่าออกจากนี่ไปก็ได้ปฏิบัติ
ใช่
ก็ถือว่าเป็นคนกลัวบาป
กลัว
กลัวยัง
กลัวมาก
สาธุดีแล้ว
ไม่อยากเกิดอีกแล้วอ่ะ
เหรอ
คิดอย่างนั้น
พร้อมจะโกนหัวเมื่อไหร่
จะได้บวชยาวแล้ว
โอ้ย ยังไม่คิดถึงขนาดนั้นค่ะ
ยังไม่ถึงขนาดนั้น
ใช่แต่ว่าก็คือปฏิบัติไปเรื่อยๆถ้าว่างหรือว่าก็จะมาบวชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าอยู่ที่อังกฤษเขามีที่บวชหรือเปล่า
มีค่ะ
เธอก็ไปบวชที่นั่นก็ได้
วัดไทย
ใช่วัดป่าทำวัดป่าด้วย
วัดป่า
เอาวันพระเหรอ
แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งหนูก็ฝันปู่เวทไปหาหนู
ปู่เวทเหรอ
ใช่ไปหา
ที่อังกฤษเลยเหรอ
ใส่ชุดเต็มยศเลยค่ะ
หล่อป่ะ
หล่อขาว
อ๋อเขาเป็นคนเขาเป็นเทพบุตรนะเขาไม่ได้แบบว่า
เทพบุตร
แค่พูดแล้ว เขามายืนตรงปลายเตียง
เขาเป็นอะไรนะ
เขาปู่เวทไปหาแล้วก็ไปยืนที่ปลายเตียงเขาครับ
แล้วถือมากระบอง ตั้งอย่างนี้ค่ะแต่ยืนนะคะท่ายืน
เออถ้ายืน
แล้วก็เอากระบองฟาดหนู สะกิดให้ตื่น
สะกิดตื่น
เคลียร์
แต่ตื่นในฝันนะคะไม่ใช่ตัวจริงนะคะหนูก็ตื่นหนูก็ตกใจแล้วหนูก็นั่งไหว้หนูรู้เลยว่าเป็นท่าน
ในสายในฝัน
แล้วหนูก็ถามว่า มาได้ยังไงคะ มาบอกให้เธอ
แล้วเธอรู้ได้ไงเขาหล่อขนาดนั้นเป็นปู่เวทได้ไงเดี๋ยวเขาบอก
หนู เขามีเขี้ยวออกมาแต่หล่อแต่รู้ว่าใจดีคุยกัน
อ๋อแล้วแต่มีเขี้ยวเหรอ
ใช่มีเขี้ยวค่ะเขี้ยวขาวๆออกมา
อ๋อเหรอเหรอเขาเป็นเทพบุตรนะจริงๆเนี่ยเขาหล่อเหลาประเภทแบบว่าสุดยอด
แล้วก็ ใส่ชุดทองแดง
ชุดทองด้วยเหรอ
กระบองสีขาวทอง
เขาเป็นเทพบุตรอ่ะแล้วไงต่อ
แล้วทีนี้ ท่านก็บอกว่า ให้หนูปฏิบัติเยอะๆอย่าทิ้งเพราะว่าตอนนี้แสงบุญไม่ค่อยเห็น
เหรอ ในตัวเธอไม่ค่อยมีออร่าแล้ว
ไม่มี
ใช่เขาพูดแบบนี้ แล้วหนูก็กราบท่านแล้วท่านก็หายตัวไป ก็หันหลังก็ไปเลย
เหรอ
หนูก็
แสดงว่าเธอก็มีอะไรเกี่ยวข้องกับท่านเด็กท่านก็รักเธอมั่งเป็นลูกเป็นหลานเป็นมเหสีเก่าเปล่าก็ไม่รู้
หนู สวดมนต์ท่านบทท่านตลอดทุกวัน
เธอเหรอ
ใช่
ดีมาก อ๋ออยากให้เธอ มีบุญมีบารมีมีอะไรอ่ะมีแสงมีออร่ามีพลังจิตด้วยมั้ง
คือหนู สวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตา ก็จะเหมือน
อธิษฐานได้บ้าง
อธิษฐาน
อธิษฐานว่าไม่อยากเกิดด้วย
ใช่เคยเป็นแบบนั้นอยากเกิด
เธอเหรอ
ของพระศรีอะไรอย่างเงี้ย
อธิษฐานว่าไม่อยากเกิดในแถบนี้แล้วถ้าจะเกิดขอให้ไปเกิดในยุคภาษีครับ
ใช่
ข้ามไปเลยเหรอ
ใช่ ก็ขอให้เป็นเทวดาก่อนก็ได้เลยรอก็ได้ค่ะ
โอเคโอเคโอเค
<laughs> แล้วก็คือ หนูสวดมนต์ไหว้พระแล้วแผ่เมตตาไม่ว่าจะทำบุญเล็กบุญใหญ่ แผ่กุศล
ดี
จะมีความรู้สึกเย็นตัว
มันรับคืนได้ใช่ไหม
แล้วก็ ใช่ค่ะขนลุก เป็นแบบนี้ตลอดตั้งแต่ออกบวชจากหลวงพ่อไป
แสดงว่าเธอก็เป็นเทวดาเป็นนางฟ้านั่นแหละ เธอพอปัดฝุ่นออกปัดสิ่งที่มัน กีดขวางออก พลังจิตของเธอพลังบุญเทวดาเขาก็มาสื่อสารของเก่าเธอมันก็ฉายแสงออกมาความเป็นอะไรวะ ความเป็น ผู้มีจิตใจฝักใฝ่ในทางธรรมมันก็ผุดโผล่ขึ้นมา เธออยากจะทำแต่ความดีใช่ไหม
ใช่หนูคิดถึงหลวงพ่อคิดถึงที่นี่ตลอด
เหรอ
สถานที่ตรงนี้ คิดถึงปู่เวสไหว้ตลอด
มีโอกาสได้บวชยาวแน่นอน
เหรอ เขาคงโดนใจให้เธอนี่แหละ
ก็ หนูก็อยากจะมาบวชอีกสัก7 วันแล้วก็บินค่ะ
เมื่อไหร่อ่ะ
ก็ไม่รู้จะทันไหม ก็ตอนนี้ค่ะแต่ว่าแต่นี่
สี่ พัน
วันนี้จะบวชเหรอ
ไม่ยังค่ะขอไปธุระก่อนใช่ค่ะ
เขาไปทำธุระ กี่วันก็ได้ไม่ต้อง7 วันหรอก
5 วัน
3 วันก็ได้
เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ได้
3 วัน 5 วัน
อ่ะ เท่าไหร่ก็ได้ถ้าเธอมีใจที่อยากจะบำเพ็ญเพียรน่ะก็ทำไปไม่ต้องมีเงื่อนไข
คือหนู ไม่สื่อไม่อะไรแล้วค่ะแต่ว่าอยากจะบวชให้ตัวเองปฏิบัติ
ก็ไม่ต้องสื่อทำไมไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ในเวลานี้ไม่มีปัญหาอะไรแล้วใช่ไหมในชีวิต
ไม่มีค่ะ
ไม่มีก็ดีแล้ว
ถามว่าไม่มีไหมมัน ไม่รู้จะตอบว่าไงไม่มี
มีภาระอะไรบ้างนะเวลานี้
ไม่
ไม่มีแล้วเธอไปอังกฤษไปทำอะไร
อยู่เฉย
ไปเสวยสุข
หลวงพ่อ
เหรอ
หลวงพ่อตอนนั้นถามเราอย่างเงี้ยหลวงพ่อก็อยู่เฉย
ก็แล้วแต่เธอถ้าเผื่อว่า
ไปนั่งใช้เงิน
ก็แล้วแต่เธอถ้าเผื่อว่าไปอยู่อังกฤษได้มีวัดวาอารามไปบวชก็ไปบวช มีอะไรที่เรารู้สึกว่าที่มันเป็นบุญเป็นกุศลก็ไปทำแต่ว่าอย่าไป
ใช่ ยิ้ม
อะไรวะ
ได้หมดเลย
อย่าไปงมงาย
อืม
อย่าไปเชื่อคนง่ายเชื่อคนง่ายป่ะ อย่าไปแบบนอกลู่นอกทางเลยนักหนาเอาแบบว่ามีเหตุมีผลพาเรามีสติมีปัญญา
หนูว่าหนูก็ฟังหลวงพ่อเทศน์ในวิดีโอ
เธอยังติดตามอยู่ป่ะ
เรียนเช้าเลยตี 5
ติดตามอยู่ก็พอแล้วเธอก็ไปเปิดฟังเอา นั่นแหละ แล้วบั้นปลายชีวิตจะอยู่ที่ไหน
น่าจะอยู่เมืองไทย
เธอเป็นคนจังหวัดอะไร
ตอนนี้หนูย้ายมาอยู่กรุงเทพแล้ว
เกิดที่ไหน
เดิมเดิม แพร่
เอาเป็นคนแพร่อ๋อโอเค ก็ คงต้องกลับมาเมืองไทยแหละมันเป็นแม่ชีดีกว่าไปโกนหัว
<laughs>
มีแต่คนพูดแบบนี้
อ้าวก็ยังบอกแล้วไงจะได้บวชยาว
เดี๋ยวธรรมะจัดสรรเดี๋ยวปู่เขาก็ไป พาเธอมาเอง
ก็ตัวเองอธิษฐานอยู่ตลอดเวลาไม่อยากเกิด
สาธุ
ใช่
แล้ว
ใช่
มันจะไปไหนอ่ะ
คือหนูจะถามหลวงพ่ออีกอย่างหนึ่งตรงที่ว่าหนูเคยเห็นในเพจใน TikTok หรืออะไรเงี้ยเขาจะอธิษฐานว่าไม่ขอเกิดเป็น ลูกใครผัวใครเมียใคร อะไรประมาณเนี้ยคือเขาอธิษฐานแบบเนี้ยคือมัน เพราะอะไร
แล้วเขาจะไปในพระนิพพานหรือเปล่าล่ะ
ใช่
ถ้าเขาไปพระนิพพานมันก็อธิษฐานได้ไงเพราะว่ามันไม่มีภาระการมีสามีมันก็มีห่วง
มันต้อง มันต้องบารมีสูงเลยนะคะไม่ได้เกิดใช่ไหมคะ
ไม่เดี๋ยวก่อน ถ้าเผื่อเขามีธรรมะชั้นสูงใช่ไหมเพราะเหมือนผู้เจ้าเนี่ยเขามีเมียมีลูกมันก็จะไปผูกมือผูกแขนเขาไว้ใช่ไหม เขาจะไปไหนยากลำบากถ้าไม่มีตั้งแต่ต้นเลยใช่ป่ะเขาก็จะไปไหนก็ไปวันนี้เขาไปเนี่ยเขาก็ทรมานใจว่า ฉันทำร้ายจิตใจลูกฉันหรือเปล่าทำร้ายจิตใจเมียฉันหรือเปล่าทำร้ายจิตใจคนนั้นคนนี้หรือเปล่าเพราะมนุษย์มันยังมีเขาเรียกอะไรมันยังมีความผูกพันเนี่ยมันยังมีความรู้สึกว่าต้องรับผิดชอบไงแต่ถ้ามันไม่มีตั้งแต่ต้นใช่ไหมจะไปไหนก็ไปได้เลยมันไม่รู้สึกว่าใครมารอเราแล้วเราทำให้ใครเขา กลุ้มใจหรือว่าทรมานใจไง เพราะฉะนั้นถ้าเธออธิษฐานก็ต้องมุ่งหวังว่าจะไปพระนิพพานจริงๆ
พ่อเขามาตอนที่หลวงปู่มาบอกครับหลวงปู่ทวดมาบอกตอนนั้นที่มาเรียนกับหลวงพ่อครับว่าให้อธิษฐานอะไรบ้าง นั่นแหละที่ท่านบอก
อะไรก็มุ่งหวังในพระนิพพานอยู่แล้ว ก็อธิษฐานได้ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้มีเงื่อนไขอย่าได้มีเรื่องผูกพันอย่าได้ มีอะไรที่เป็นภาระเป็นกีดสิ่งกีดขวางทำให้ไปบวชไม่ได้เพราะว่าถ้าเธอมีพ่อที่เขารักเธอมากนะเขาก็ไม่ให้เธอเข้าบวช
พ่อแม่เสียชีวิตไปหมดแล้ว
อันนี้พูดถึงชาติถัดไปเลย
ชาติถัดไปโอ้
เหมือนพระเจ้าไงเขาอยากจะบวชเนี่ยพ่อเขาบอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มีคนห้ามห่วงไว้
เพราะเขารักนะไม่ใช่เขาแบบว่าเขาไม่ใช่เขาเกลียดนะแต่ว่า ความรักของปุถุชนกับความรักของอริยะมันคนละความรักกันไงเข้าใจป่ะ เพราะฉะนั้นบางคนเขาก็เกิดมาโดยที่ไม่มีเงื่อนไขว่าไม่ต้องมีพ่อมีแม่เลย มันจะได้แบบว่า ไม่ได้ทำร้ายจิตใจใครไม่ต้องเป็นที่หวังของใคร
ไม่หนูจะถามว่าคือเขาอธิษฐานกันอย่างนี้มันถูกต้องเหรออะไรอย่างเงี้ย
มันก็ดูว่าเขาอธิษฐานด้วยสติปัญญาหรืออธิษฐานด้วยอารมณ์ คนบางคนก็อธิษฐานด้วยอารมณ์อ่ะมันก็แบบว่า มันก็เหมือนคนประเภทเวลา อารมณ์อยากจะปล่อยวางเอาของในบ้านไปทิ้งหมดเลย อีก3 เดือนก็ไปซื้อใหม่มา มันก็ไม่ใช่ มันไม่ใช่เป็นความรู้สึกการกระทำจากปัญญา มันเป็นความรู้สึกแบบคนเบื่อไงฉันเบื่อแล้วจะไม่เอาอะไรแล้ว ผมทิ้งทุกอย่างเลย แต่คราวนี้การทิ้งทุกอย่างเนี่ยถ้าคุณทิ้งด้วยปัญญามันจะไม่ทุกข์ แต่ถ้าทิ้งด้วยอารมณ์มันเดี๋ยวมันจะได้หวนกลับไปเอามาอีก เริ่มอยู่สภาวะธรรม ถ้าเธอเจริญวิปัสสนากรรมฐานน่ะ ถ้าญาณเธอมันขึ้นน่ะ เธอจะเบื่อหน่ายเอง
เริ่มเบื่อแล้วเริ่มเบื่อมาก
ยังไม่เบื่อ
เบื่อ
เริ่มเบื่อมากแล้วตอนนี้
ไม่เริ่มอ่ะเบื่อแล้ว
นั่นแหละนั่นคือญาณในมันเกิดขึ้นไง
เบื่อแม้กระทั่งคนรอบข้าง
ชาติมันเป็นภาระมันไม่มีสาระไง มันไม่มีสาระ
คนอื่นเขามองว่ามีความสุข สบายแต่ทำไมเรา
ก็ถ้าคนมีบุญจริงๆเขาก็จะรู้เลยเขาจะรู้เลยว่า
ไม่ชอบ
ยิ่งไปนั่งมาเลเซีย
ไม่ เขาจะรู้เลยไม่มีสุขใดเท่ากับความสงบความสันโดษ
ใครก็ไม่ได้ หนูนั่งสมาธิหนูนั่งได้เป็นชั่วโมง
มันเป็น ก็ดีแล้วไง ก็นี่คือสิ่งที่เธอ เคยเป็นเคยทำมา คนไม่เคยทำนะนำไม่ได้หรอกนั่งใหม่ๆก็ได้ด้วยแบบว่า
มีอยู่ครั้งหนึ่งหนูออกจากวัดเนี่ยไป แล้วหนูไปนั่งสมาธิหนูยังไลน์หาแม่แม่วันเลยถาม อาการของหนู มันมี ดึงจิตเราไปอะไปอยู่ในถ้ำมืดๆเลย
ใครดึงไป
ไม่รู้ดึงจิตหนูไปอะ
เธอไปนั่งที่ไหน
ในบ้านนะคะ
นั่งในบ้านเองเหรอ
ในบ้านเลยไม่มีใครอยู่หนูอยู่คนเดียว แล้วก็หนาวเย็นมากหนูก็พยายามนึกถึงหลวงพ่อ แล้วก็ปู่เวท ก็จิตหนูก็เข้ามาแล้วก็มันมีอะไรมาครอบเรา ทำให้เราแบบ
เธอต้องระวังด้วยมารปีศาจมันก็จะเล่นงานเธอ เพราะอะไรเพราะเธอจะไปพระนิพพานมันก็ต้องขวางเนี่ย มันก็ต้องบอกอย่าเพิ่งไปเลยไปสนุกสนานก่อนไปเพลิดเพลินก่อน ไปใช้ชีวิตทางโลกให้มากที่สุดก่อน มันก็จะดึงเธอเข้าไปสองอย่าง ให้เธอกลัวอันที่หนึ่ง
ใช่กลัวมากเลย
พอมันทำให้เธอกลัวเธอก็จะไม่กล้านั่งอีกแล้วไง
หนูไม่ได้นั่งอีกประมาณหลายวันเลยกว่าจะนั่งได้
เครียดเนี่ย
เข็ดจะนั่งช่วงกลางวันกลางคืนจะไม่นั่งเพราะเราอยู่คนเดียว
เธอไม่ต้องกลัวมัน เพราะมันจะหลอกให้เรากลัว ไอ้ปีศาจผีมารพวกเนี้ยมันจะทำสองอย่าง หลอกให้เธอกลัวอันที่หนึ่งอันที่สอง ล่อให้เธอแบบว่า อยากได้ไปเป็นเทวดาไหมนางฟ้าไหมไปเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไหมมันเหมือนกับ เอาขนมไปหลอกเด็กอ่ะ ถ้าเรากลัวมันก็จะคุมเราได้ถ้าเราอยากได้มันก็จะคุมเราได้ถ้าเราไม่กลัวเราไม่อยากมันก็จะทำอะไรเราไม่ได้
แต่ก่อนที่หนูจะมาบวช หน้าตอนนั้นอะนั่งสมาธิไม่ได้เลย พอมาอยู่ที่กับหลวงพ่อหนูนั่งได้โดยที่แบบว่าฌานมันเข้าไวมาก
ก็
จะ จะนิ่งไวมาก ไม่เกิน2 นาที3 นาที
บุญเก่าเธอบุญเก่าเธอ
ก็นิ่ง
แล้วเธอไปนั่งสไตล์อื่นนะ มันคนละ นั่งเหมือน
ใช่ใช่หนูเคยพุทโธอะไรเงี้ยไม่ได้เลย
มันคนละแบบว่าคนละแพลตฟอร์มอ่ะ
ถ้าสมมติว่าหนูนั่งแล้วหนู ไม่กำหนดจิตว่ายุบหนอพองหนอหรืออะไรก็ช่างหนูเฉยๆแต่หนูอยู่ในจิตหนูได้ไหมหลวงพ่อ
คืออย่างงี้ นั่ง ทั้งหมดเพื่อไปสู่ปัญญา อันนี้ปัญญาเนี่ยนะเราก็ดูกายก่อนมีสติในกายพองหนอยุบหนอเป็นสติในกายสติในเวทนารู้สึกอารมณ์ของจิตมันเป็นยังไงสุขหรือทุกข์หรือว่าเฉยใช่ไหมแล้วดูการเกิดขึ้นตั้งอยู่ต่อไปแล้วก็ดูสติในจิต ที่มันคิดอะไรขึ้นมาแล้วมันก็ดับไปยังไงมันมีอะไรผุดโผล่ขึ้นมาดับไปยังไง แล้วก็สติในธรรม อันนี้ถ้าเผื่อว่าเธอมันเริ่มซึ้งแล้วใช่ไหม เธอก็ไปพิจารณา มนุษย์มันมีจริงหรือเปล่าตัวฉันมีจริงหรือเปล่าฉันประกอบไปด้วยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟมันไม่มีตัวฉันหรอก ตอนนี้มันก็จะขึ้นไปถึงการพิจารณาธรรม พิจารณาธรรมปั๊บเธอก็จะปลงสลดสังเวชว่า มันหลอกกันทั้งหมดในบนโลกใบนี้ แม้กระทั่งตัวเราเราก็หลอกตัวเรา นะ ที่เราไปยึดกับคนนั้นคนนี้เขาไม่มีตัวตนหรอก เขาก็รวมตัวกันแล้วก็แตกสลายรวมตัวก็แตกสลายรวมตัวก็แตกสลาย เพราะนั้นถ้าเรารู้ความจริงปั๊บปัญญามันก็จะเกิดขึ้น แล้วมันก็จะพิจารณา พิจารณาไปก็เพื่อการปล่อยวาง การที่เรา ไม่ปรารถนาอยากจะมาเกิดเพราะว่ามันจะมีทุกข์ตามมา มันจะมีเกิดแก่เจ็บตาย พลัดพรากผิดหวังทรมานเราอีกเราก็ไม่อยากจะเป็นอย่างนั้นเราก็เลยจะไม่สร้างเหตุ เพราะนั้นถ้าเธอสงบเธอก็พิจารณาเลยว่า ฉันน่ะ จะเวียนว่ายตายเกิดอีกเท่าไหร่และจะทรมานอีกเท่าไหร่หากว่าฉันเนี่ยไม่ไปสู่ การพ้นทุกข์อ่ะ มันก็จะไปเตือนถาม
คือบางครั้งนั่งคิดพิจารณา เฮ้ยทำไมเราต้องเกิดแล้วทำไมเราต้องมานั่งเรียนหนังสือกอไก่ขอไข่ใหม่
เสียเวลาป่ะ
เสียเวลา
ใช่ เธอเริ่มมีสติปัญญาแล้วไง
นะ นับเลขหนึ่งใหม่ถึง10อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเป็นอย่างเงี้ยเป็นทุกชาติเลย ไม่ใช่มึงเป็นชาตินี้นะเธอเรียนไม่รู้จะเรียนอะไรมาหมดแล้วเธอเป็นพรหมมาแบบพรหมพวกนี้มันเป็นพรหมมา แล้วมันหมดบุญมันก็ ลงมาอยู่ในนี้
ร่วงมาข้างล่าง
วนใหม่แล้วทำบาปก็ลงไปข้างล่างอีกทำดีก็กลับขึ้นมาใหม่อีก
วนอยู่
โห นับไม่ถ้วน อันนี้พอมีสติปั๊บเนี่ยก็ตอนนี้ต้องทำกำจัดให้ขาดไปเลย
เหนื่อย ฟังแล้วเหนื่อยเห็นแล้ว
เนี่ยให้อันนี้ดีกว่าให้เธอกลับไปเกิดใหม่ เหมือนกับตอนที่เธอเพิ่งออกจากท้องแม่เลยแล้วใช้ชีวิตมาถึงวันนี้เธอคิดว่าเธอ happy ป่ะ โคตรทรมานเลยใช่ไหม ต้องไปเรียนหนังสือทุกวัน
ถึง จะสุขสบายแต่ก็
ไม่มี
ไม่ใช่
แล้วต้องแบบว่าต้อง หนีความทุกข์อยู่ตลอดเวลา
สิ่งแวดล้อม
ขอบอกเลยให้กลับไปนับหนึ่งใหม่นะ
หลวงพ่อหนูปฏิบัติมา เพื่อนฝูงหายหมดเลย เขาไม่คบหนูเลย
มันไม่มีบุญมันไม่มีบุญอยู่กับเธอเธอจะไปยุ่งกับมัน
จริงเหรอ
เพราะว่าคลื่นระดับธรรมมันไม่เท่ากันอยู่ไม่ได้
พี่น้องก็ห่างๆพี่น้องก็ห่าง
ฮะ ไม่มีพ่อแม่ก็ไม่เอาด้วย ไม่มีใครเอากับเราเลยเพราะว่า มนุษย์เนี่ยมันคบกันที่ในฐานะว่าโอเคมีร่างกาย แต่พังบรรดาผู้ที่เขา มีพลังจิตเนี่ยเขาคบกันด้วยคุณธรรม
อ๋อ
เพราะคลื่นมันไม่เท่ากันนะ ถ้าสมัยก่อนเธอกินเธอเที่ยวนะเธออยู่กับเขาได้มีความสุข
ใช่
มันรู้สึกว่ามันเป็นการกลมกลืนกันสนุกสนาน
ยิ่งเลี้ยงเขานี่เขายิ่ง
โอ้ชอบ love เธอมากพอเธอเริ่ม
เยอะเลย
<laughs> แบบว่านิ่งปั๊บนะ
นิ่งแบบ
คลื่นของเธอเนี่ยนะมันรุนแรงมันไปทำให้พวกเขาเนี่ยปวดประสาท แล้วจะหมั่นไส้เธอ
อืม ใช่ถูกต้อง
เกลียดเธอ
ก็จะบอกว่าเราอ่ะขี้เหนียวไม่สังคมไม่นู่นไม่นี่
เนี่ยมันจะด่าเราก่อน เมื่อก่อนเราก็แบบว่า เราก็อยู่ในบ้านใช่ไหม พอเราแบบเริ่มมาซึ้งในพระธรรม เราเองก็รู้สึกว่า ไอ้คนในบ้านมันดูทีวีกันทำไมวะ เราก็เห็นความแตกต่างใช่ไหมไอ้เขาก็บอกว่าไอ้นี่มันบ้าไปแล้ว มันถือดอกไม้ขึ้นไปบนห้องพระ มันแต่งชุดขาวมันบ้าไปแล้วอายุ20กว่าเองนะตอนนั้น มันก็เลยเริ่มแบบว่ามันก็เลยเริ่มแตกต่างกันเนี่ยมันไม่รวมกันไม่ได้ไง
แต่ก่อนนี่เล่นเฟซบุ๊กโพสต์หาแต่เรื่องโพสต์ตอนนี้ไม่เอาอะไร เกลียดมากไม่ชอบเห็นคนโพสต์ไม่ชอบอยู่เลย
เธอก็คงจะอิ่มแหละอันที่หนึ่งอันที่สองเธอก็
น่า
พยายามต่อสู้ว่าอะไรที่เราติดเนี่ยจริงๆมันมี
ไร้สาระ
อิทธิพลกับเราหรือเปล่าแต่ถ้าเธอบรรลุไปแล้ว เธอทำตัวเป็นปกตินั่นน่ะกลางๆทำเป็นกลางแล้วเธอก็จะต้องปรับเป็นปัญญา ว่า มันเป็นธรรมชาติของแต่ละคนที่ มีสภาวะมีภูมิธรรมที่ต่างกัน เราไม่ต้องไปรังเกียจเขาหรอก เธอจะไปรู้สึกว่า ไอ้ทำไมแมวมันโง่ทำไมเพราะว่าแมวมันก็ต้องเป็นแมว ในตัวเป็นคนก็เหมือนกัน บางคนเนี่ยดูเป็นคนนะแต่มันมัวเมา แล้วมันก็พูดไม่รู้เรื่อง มันทำดีไม่ได้ไอ้พวกนี้เราก็ต้อง ยังไม่ถึงเวลาของเขา เราก็อย่าไปทุกข์ แต่ว่าเขาจะไม่คบเรา เราก็อย่าไปกลุ้มใจเสียใจว่าไม่มีคนคบ เพราะยิ่งคบนี่นะเราจะไม่ได้ประโยชน์เลย พระพุทธเจ้าเขาบอกว่าไม่ให้คบคนพาล คนไม่ไหว้พระสวดมนต์ไม่ปฏิบัติธรรมไม่ฟังธรรมไม่บำเพ็ญเพียร เอาแต่มัวเมางี้นะ จะไปคบเลย เพราะว่ามันจะดึงเธอลงมา ไม่ใช่เราจะไปดูถูกเขานะแต่เขาไปไม่ได้ เขาไปไม่ได้
เขาก็ไม่มีเวลาด้วยนะพูดถึงงาน
เราก็มีเวลา
ไม่หมายถึงว่าคนอื่นที่ไม่ปฏิบัติ
อ๋อเขาไม่เอากับเราหรอก
อืม
เขามีเวลาทำไมจะไม่มีเวลาแต่เขาไม่เห็นประโยชน์ไง เวลาที่เขาจิ้มนี่เขาเยอะแยะเขายังทำไม่
ใช่
อย่าบอกว่ามีเวลาเวลามีแต่ว่า
แต่
ไม่เห็นประโยชน์เลยไม่ทำ
หลวงพ่อหนูขับรถมาเนี่ยเมื่อวานนะหนูก็มารอบนึงนะแล้วก็ไม่ได้เจอหลวงพ่อเพราะว่าคิวเยอะมาก
เธอมาแล้วเหรอ มาตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ก็ เมื่อวานมา 10 โมงเนาะแล้วก็หนูก็กลับ
อ๋อเหรอ
เออก็กลับกับแม่ก็ไม่ได้สื่อมาส่งแม่ แล้วทีนี้
มันเป็นปัญหา
หนูอะ ปวดไหล่ข้างนี้มากหนักมากพอมาถึงนี่ หายเฉย
เอาวิญญาณ ที่เกี่ยวกับเธอ
เนี่ยเบารู้สึกเบาตัว
เขาต้องการมาเอาบุญ เขาต้องการมาแหล่งบุญ เขาเกาะมาเพื่อที่จะแบบว่าพาฉันมาอนุโมทนามายินดีมาเอาบุญด้วย เยอะแยะเพราะว่าเขาไม่มีโอกาสเข้ามา เขา วิญญาณทั่วไปมันไม่มีโอกาสที่จะเข้ามานะ เธอเป็นพระราชวังนะเว้ย เขาบอก
เป็นเศรษฐีว่างั้นเป็นเศรษฐีเขามาขอ
มันต้องควร ใช่เขาพอถ้าเธอบอกว่าจะมาเนี่ยนะ
เงิน
ถ้าเธอบอกอาทิตย์ ภายในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะเขากระโดดเกาะเลยไม่ปล่อยเลยเธอจะต้องหนักตัวไปหมดเลยอะไรวะทำไมมันอย่างนู้นอย่างนี้เพราะว่าเขากลัวว่าเขาจะ
เป็นจะ
หลุดโอกาสที่จะมาที่นี่ถ้าตัวเธอมาปั๊บเขาได้บุญแล้ว เขาก็จะถือว่า
เบาโล่งเลยหนูนั่งคุยกับแม่ว่าทำไมเบาตัวจังเลย
พ่อแม่เธอยังอยู่ป่ะ
ไม่อยู่
ไปไหน
เสียชีวิต
เขาว่ามาเอาบุญด้วย เธอรู้เปล่ายิ่งตัวพ่อแม่เนี่ยตัวดีเลย เพราะว่าเขาจะไปเอาบุญที่ไหนอ่ะ คนอื่นเขาก็ไม่
หนูสวดมนต์ไหว้พระแล้วอธิษฐานให้พ่อกับแม่ แล้วหนูก็ฝันเห็นพ่อ พุ่งขึ้นไปบนฟ้าตัวท่านตัวพ่อของหนู
ก็บุญของเธอที่ส่งเขาไงเขาก็ไป พอเธอตั้งใจทำความดีมันก็เป็นพลังงานที่ทำให้เขาเนี่ย คือมันช่วยกันได้มันเหมือนกับ
หนูเรียกเขาให้มาเขาบอกไม่ไปหรอกบอก หนูจะไปกับเขาด้วยเขาไม่ให้หนูไป
ตัวใครตัวมันพอแล้วเขาก็ไม่อยากเอาแล้วเขาขึ้นคนขึ้นสวรรค์แล้วเขาไม่อยากมายุ่งกับมนุษย์หรอก
ตัวอะไรตัวมัน ค่ะ ใช่
เขาจะยุ่งกับมนุษย์ทำไมมนุษย์ ผมบอกว่า มนุษย์เหมือนสลัมอ่ะ เธอ ถ้าเธอเคยอยู่แบบไอ้พวกสลัมใช่ไหม แล้วอยู่ๆวันดีคืนดีเธอต้องไปอยู่ในพระราชวัง ใช้ชีวิตพระราชวัง แล้วให้เธอกลับมาใช้ชีวิตในสลัมอ่ะ ไม่ได้ดูถูกนะแต่เธอจะอยู่ได้เหรอ บรรยากาศมันไม่ได้ใช่ไหมมันก็เอาเหอะไป ว่างๆถ้าไม่จำเป็นจริงไม่มาหรอกเอาก็เป็นอย่างนี้แหละ พ่อเธอก็อนุโมทนากับเธอแม่เธอปู่ย่าตายายเขาก็ยินดีเพราะว่า ลูกหลานคนใดคนหนึ่งที่ตั้งใจบำเพ็ญเพื่อการพ้นทุกข์ ไอ้พวกที่เป็น member ไอ้พวกไอ้เขาเรียกอะไรสายเลือดทั้งหมดเนี่ยเขาเกาะเลยนะ
อืม
เหมือนกับถ้าเธอเป็นเศรษฐีใช่ไหม ไอ้คนในหมู่บ้านเธอถ้ารู้ว่าเธอเป็นเศรษฐีแล้วรู้จักเธอนะมันก็จะมาเคาะประตูบ้านเธอ เขาถือว่าไม่มีอะไร ที่จะยิ่งใหญ่เท่ากับคนมีบุญ แล้วเธอบอกว่าอยากจะไปพระนิพพานนี่ก็ยิ่ง
ดีกว่า
อ้าว พระนิพพานเป็นเรื่องใหญ่นะเว้ยไม่ใช่เรื่องแบบว่า แล้วเราก็ไม่ได้พูดเพราะอารมณ์เราพูดเพราะเราเห็นธรรมะ เราเบื่อจริงๆเราเบื่อเพราะว่าเรา ใช้ปัญญาพิจารณามันไม่มีประโยชน์จริงนี่ใช่ป่ะ เราก็ไม่เอา อ่ะแล้วมีอะไรอีกมาครั้งนี้
ไม่มี ก็มาหา
เราทูให้เธอบรรลุธรรม
ขอ
บรรลุชาตินี้เลยก็ได้
โอ้ยสาธุค่ะ
ขอบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระพุทธเจ้าองค์อนาคต เปิดรับสมัครด้วย <laughs> มีสมาชิกจะมาเซ็น
มายื่นใบสมัคร
ยื่นใบสมัคร
ใบสมัครเข้าพรรคแล้ว ขอให้เธอได้บรรลุธรรมไม่ได้ ล่าช้าใดๆไม่มี บรรดาสิ่งกีดขวางใดๆมาทำร้ายทำลายได้ขอให้ปัญญาแหลมคมจิตใจเข้มแข็ง ให้ได้เป็นผู้มีบุญบารมีเต็มเปี่ยมเทพเทวดาทั้งหลายทั้งจักรวาลประทานพรด้วยให้พ้นทุกข์บรรลุธรรมด้วยเถิดบุญใดที่ฉันทำมา บารมีได้สะสมมาการบำเพ็ญเพียรมาขอให้เธอมีส่วนแห่งบุญแห่งกุศลในครั้งนี้ด้วยเถิด
สาธุค่ะ
สาธุ เอามาบวชได้กี่วันก็ได้ไม่ต้องไป7 วันหรอก